ได้ยินใช่ไหมเจน คนที่นายอยากจะเจอ ได้ยินใช่ไหมเจน คนที่นายอยากจะเจอ ได้ยินใช่ไหมเจน คนที่นายอยากจะเจอ ได้ยินฉันไหมเจน คนที่นายอยากเจอ ได้ยินฉันไหมเจน คนที่นายอยากจะเจอ ได้ยินฉันไหมเจน คนที่นายอยาก ฮึ อืม
They let a whelp like you head the Mishima Zaibatsu?
อืม อะไรอะ ไม่อยากเชื่อเลยนะว่าเด็กอย่างคุณน่ะจะได้มาเป็นเจ้าของบริษัทนี้ด้วย ฮึฮึฮึ ไอไอไว้จะเป็นไรนะ จิน เยี่ยฮ่าฮ่าฮ่านี่เจอของหวานแล้วฮ่าฮ่า
What's the matter, little girl?
ไอ เซียว เฮ้เฮ้เฮ้เป็นไงล่ะพลังของผมนี่แน่ ผมฆ่าเธอซะจะเป็นไง ไม่ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เอาเลยครับจัดการเลยแหมเรื่องปกตินะที่อ้าเออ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 จินเออเอออาอานี่แกอะไรของแกหยุดซ่าได้แล้ว นี่เฮ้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 ฉันจะให้นายได้รู้ถึงความเก่งกาจเอง Street Fighter Cross Tekken